ย้อนรอยซูเปอร์เซนไตเดอะมูฟวี่ตอนขบวนการเทพสวรรค์โกเซเจอร์ปะทะขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านมาแล้วครับสำหรับซีรีส์ส่งต่อขบวนการอย่างย้อนรอยซูเปอร์เซนไตเดอะมูฟวี่วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับมหาศึกครั้งสำคัญเมื่อสองขบวนการที่มีวิถีต่างกันสุดขั้วต้องมาเผชิญหน้ากันนั่นก็คือขบวนการเทพสวรรค์โกเซเจอร์ปะทะขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์ ขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือซามูไรเซนไตชินเคนเจอร์เป็นขบวนการซูเปอร์เซนไตลำดับที่ 33 ผู้สืบทอดวิถีแห่งซามูไรในอดีตกาลพวกเขาคือกลุ่มซามูไรผู้พิทักษ์ที่รวมตัวกันจากตระกูลซามูไรชั้นนำเพื่อรับมือกับเหล่าปีศาจร้ายเกโดชูที่โผล่มาจากอีกภพหนึ่งเพื่อหวังกัดกินมนุษย์และเข้ายึดครองโลกซึ่งขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์มีสมาชิกดังนี้ชินเคนเรดชิบะทาเครุชินเคนบูอิเคนามิริวโนสุเกะชินเคนพิงชิราอิชิมาโกะชินเคนกรีนทานิจิอากิชินเคนเยลโลฮานาโอริโคโตฮะชินเคนโกอุเมมุริเกนตะท้ายที่สุดพวกเขาก็สามารถปกป้องโลกจากเกโดชูได้สำเร็จและแยกย้ายกันไปทำตามความต้องการของตนเพื่อรอคอยการกลับมาพบกันอีกครั้งของข้ารับใช้กับนายท่านถ้าหากอยากย้อนรอยเรื่องราวของชินเคนเจอร์แบบเต็มๆก็กดที่ปุ่มไอขวาด้านบนได้เลยนะครับหรือรับชมทุกตอนของกระบวนการซามูไรชินเคนเจอร์ได้ที่ช่อง YouTube เซนไตการ์ตูนคลับได้เลยนะครับ ขบวนการเทพสวรรค์โกเซเจอร์หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือเทนโซเซนไตโกเซเจอร์เป็นขบวนการซุปเปอร์เซนไตลำดับที่ 34 ผู้พิทักษ์โลกจากสวรรค์เรื่องราวของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นเมื่อวอสตาร์กองทัพเอเลี่ยนจากต่างดาวมุ่งหน้ามาทำลายล้างโลกด้วยการทำลายหอคอยสวรรค์ทำให้เหลือเพียงเทพสวรรค์ฝึกหัด 5 คนที่ลงมาอย่างโลกมนุษย์เพื่อปกป้องผู้คนในนามของขบวนการเทพสวรรค์โกเซเจอร์ซึ่งประกอบไปด้วยโกเซเรดอาราตะโกเซพิงเอริโกเซแบ็กอากุริโกเซเยลโลโมเน่โกเซบูไฮร่วมด้วยโกเซไนพวกเขาต้องเผชิญกับศัตรูหลากหลายที่มาบุกโลกอย่างต่อเนื่องรวมถึงบททดสอบแห่งโชคชะตาที่จะพิสูจน์ว่าพวกเขาคู่ควรกับการเป็นเทพผู้ปกป้องโลกหรือไม่สำหรับใครที่อยากรับชมเรื่องราวของโกเซเจอร์แบบเจาะลึกก็กดที่ปุ่มไอขวาด้านบนได้เลยนะครับหรือรับชมทุกตอนของกระบวนการเทพสวรรค์โกเซเจอร์ได้ที่ช่อง YouTube เซนไตการ์ตูนคลับได้เลยนะครับ จุดเริ่มต้นของมหาศึกครั้งนี้เกิดจากเหล่าเกโดชูที่เหลือรอดจากศึกของชิเคนเจอร์โดยเฉพาะชิทาริที่พยายามจะชุบชีวิตจิมัตสึริโดโกคุขึ้นมาอีกครั้งแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นพวกเขากลับชุบชีวิตเบดรันแห่งดาวหางศัตรูตัวฉกาจของโกเซเจอร์ขึ้นมาแทนซึ่งตอนนี้เขาได้กลายเป็นเบดรันเจ้าแห่งจิมัตสึริในร่างของเกโดชูที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิมและที่เลวร้ายไปกว่านั้นชิบะทาเครุชินเคนเรสผู้นำแห่งขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์กลับถูกล้างสมองให้รับใช้เบดรันและกลายร่างเป็นเกโดชิเคนเรสไปเสียแล้วเรื่องราวของพวกเขาทั้งสองขบวนการจะเป็นเช่นไรเมื่อซามูไรผู้ยึดมั่นในวิถี ต้องมาพบกับเทพสวรรค์ผู้พิทักษ์ที่คอยปกป้องโลกจากเงามืดและแน่นอนครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาย้อนรอยเรื่องราวของพวกเขาทั้งสองขบวนการกับย้อนรอยซูเปอร์เซนไตเดอะมูฟวี่ตอนขบวนการเทพสวรรค์โกเซเจอร์ปะทะขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากสนับสนุนเราโดยตรงก็กดที่ปุ่มสมัครสมาชิกได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้อีก ในอดีตกาลโลกของเราได้รับการปกป้องจากเหล่าซุปเปอร์เซนไตมากมายและในครั้งนี้2กลุ่มฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ได้วนมาพบกันในโลกแห่งนี้แล้วนั่นก็คือขบวนการเทพสวรรค์โกเซเจอร์ปะทะขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อโฮเดโนะชิเทริผู้รอดจากการล่มสลายของเหล่าเกโดชูพยายามจะฟื้นคืนชีพจิมัตสึริโดโกคุขึ้นมาอีกครั้งแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นแทนที่จะเป็นโดโกคุพวกเขากลับชุบชีวิตเบดรันแห่งดาวหางศัตรูตัวฉกาจของโกเซเจอร์ขึ้นมาแทนซึ่งตอนนี้เขาได้กลายเป็นเบดรันเจ้าแห่งจิมัตสึริในร่างของเกโดชูที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม ในขณะเดียวกันบนโลกมนุษย์อาราตะจากโกเซเจอร์กำลังรับมือกับพวกนานาชิและมาดาโคดามะอายาคาชิรูปร่างแปลกตาที่มีความสามารถพิเศษก็คือการสะท้อนกลับซึ่งสามารถดูดซับและสะท้อนการโจมตีกลับมาได้ถึง 10 เท่าเป็นอายาคาชิที่มีธีมมาจากโยไคยามาบิโกะหรือผู้ที่ทำให้เกิดเสียงสะท้อนระหว่างการต่อสู้ที่ดุเดือดผู้นำตระกูลชิบะรุ่นที่ 19 อย่างชินเคนเรสชิบะทาเครุก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเขาจัดการเล่นงานพวกเกโดชูจนอยู่หมัดทำให้พวกมันต้องล่าถอยกลับไปด้วยภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าใครจะรับมือเพียงลำพังทำให้ขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์และขบวนการเทพสวรรค์โกเซเจอร์จำเป็นต้องร่วมมือกันทาเครุจึงเรียกเหล่าชินเคนเจอร์ที่เหลือมารวมตัวกันเพื่อร่วมศึกครั้งนี้ และศัตรูที่แท้จริงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเบดรันเจ้าแห่งจิมัตสึริในร่างใหม่ที่ได้รับพลังจากแม่น้ำซันสึซึ่งอ้างตนว่าเป็นผู้สืบทอดของจิมัตสึริโดโกคุการออกแบบของเขามีพื้นฐานมาจากมดสิงโดยคำนึงถึงเงาของโดโกคุและก็มีดีไซน์ที่ใกล้เคียงกับเหล่ายุมุจูและในระหว่างการต่อสู้นั่นเองทาเครุกลับถูกแมลงบีบีพาตัวกลับไปยังแม่น้ำซันสึเสียแล้ว เมื่อเหล่าชินเคนเจอร์สูญเสียผู้นำไปพวกเขาจึงต้องรวมตัวกันอีกครั้งเพื่อช่วยนายท่านกลับมาให้จงได้แต่ศัตรูที่มาปรากฏตรงหน้าของพวกเขากลับเป็นนายท่านทาเครุที่มาในร่างของเกโดชินเคนเร
一筆相乗。
นี่คือร่างที่ทาเครุถูกเบดรันจับตัวไป และถูกแมลงบีบิสร้างรังไหมสีดำครอบตัวเพื่อล้างสมอง จากนั้นเขาก็ได้รับพลังดาร์กโกเซพาวเวอร์ทำให้ทาเครุกลายร่างเป็นเกโดชินเคนเรสที่สวมเสื้อฮาโอริสีดำและถุงมือสีดำ พลังของเกโดชินเคนเรสร้ายกาจเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นพลังเทพสวรรค์หรือพลังโมจิคาระก็ไม่อาจต้านทานได้เลย วินาทีที่เหล่าชินเคนเจอร์กำลังจะถูกโจมตีอาราตะได้เอาตัวเองรับการโจมตีทั้งหมดไว้เพียงผู้เดียว จนได้รับบาดเจ็บสาหัสโชคยังดีที่โกเซไนท์กับชินเคนโกได้รวมพลังกันจนทำให้เหล่าเรนเจอร์ทั้งหมดหนีมาได้ ในระหว่างที่อาราตะพักรักษาตัวโกเซไนท์ได้ให้คำแนะนำกับพวกโกเซเจอร์ว่าพวกเขาควรจะใช้เทนโซเทคนิคซึ่งนั่นคือการที่จะต้องรวมพลังกันระหว่างพลังเทพสวรรค์กับพลังโมจิคาระหรือพลังอักษรเพราะอาราตะเองยอมเสี่ยงชีวิตช่วยเหลือเหล่าชินเคนเจอร์เอาไว้พวกเขาจึงค่อยๆทลายกำแพงในใจยอมร่วมมือกันอย่างตั้งใจแบบสุดกำลังทำให้สามารถรวมพลังกลายเป็นเทนโซเทคนิคได้สำเร็จ แถมอาราตะเองก็ได้รับการฝึกฝนรวมพลังเช่นกันโดยชิบะคาโอรุผู้นำตระกูลชิบะรุ่นที่ 18 แม่บุญธรรมของทาเครุ อีกด้านหนึ่งทางฝั่งของพวกเกโดชูและเบดรันก็ได้เริ่มแผนการชั่วร้ายเมื่อดวงอาทิตย์ปะทุขึ้นสูงสุดเมื่อไหร่และพลังนั้นผสานกับพลังเทพสวรรค์ก็จะกำเนิดเส้นทางสู่โลกเทพสวรรค์แต่เบดรันต้องการที่จะใช้พลังเพลิงของเกโดชินเคนเรสรวมไปที่เลนยักษ์ไอ้น้ำที่มาดาโคดามะสร้างขึ้นเพื่อสร้างเส้นทางสู่โลกเทพสวรรค์แทนเมื่อพลังนั้นถูกปล่อยน้ำจากแม่น้ำซันสึออกไปโลกเทพสวรรค์ก็จะพังพินาศทุกอย่างที่เบดรันทำไปก็เพื่อความปรารถนาของเขาเท่านั้นเขาแค่หลอกใช้เหล่าเกโดชูทำให้ชิทาริไม่พอใจอย่างมากเพราะแม่น้ำซันสึเป็นของพวกเขาการต่อสู้ครั้งนี้เขาจึงขอไม่ร่วมด้วย เมื่อแผนการได้เริ่มขึ้นเหล่าเรนเจอร์ที่เหลือก็พยายามออกไปยับยั้งให้จงได้แต่พวกเขากลับต้องพบกับนายท่านทาเครุชินเคนโกจึงให้ไดโกโยรีบไปหยุดยั้งแผนการนี้เสียก่อนแม้การต่อสู้จะเป็นไปอย่างยากลำบากแต่ความอดทนของพวกเขาก็เป็นผลอาราตะที่ได้รับพลังใหม่มานั่นก็คือเฟรมทอร์นาโดการ์ดที่เสริมพลังโมจิคาระที่คาโอรุมอบให้ได้ปลดปล่อยทาเครุจากการควบคุมของเบดรันได้ในที่สุด บัดนี้นายท่านของพวกเราได้กลับมาแล้วเหล่าเรนเจอร์ได้มารวมตัวกันเพื่อหยุดยั้งแผนการที่ชั่วร้ายของเบดรันโดยการผนึกพลังรวมกันของทั้งสองขบวนการขีดเขียนเรียนจักรพรรดิถวายต่อเนื่องชินเคนเรสชิบะทาเครุเช่นเดียวกันบูอิเคนามิริวโนสุเกะเช่นเดียวกันพิงชิราอิชิมาโกเช่นเดียวกันกรีนทานิจิอากิเช่นเดียวกันเยลโลฮานาโอริโคโตฮะเช่นเดียวกันโกอุเมโมริเกนตะขบวนการซามูไรหนึ่งเดียวในใต้หล้าชินเคนเจอร์มาแล้วสกายอีกพาวเวอร์แห่งลมพายุโกเซเรสสกายอีกพาวเวอร์แห่งลมหายใจ โกเซพิง แลนดิกพาวเวอร์แห่งหินผาโกเซแบ็กแลนดิกพาวเวอร์แห่งต้นกล้าโกเซเยลโลซีอีกพาวเวอร์แห่งขึ้นกระหน่ำโกเซบูอัศวินผู้มีชะตาชำระล้างดาวโลกโกเซไนการปกป้องดวงดาวคือหน้าที่ของเทพสวรรค์ขบวนการเทพสวรรค์โกเซเจอร์การต่อสู้ที่แสนดุเดือดจึงได้เริ่มขึ้น แต่ในอีกด้านหนึ่งของการต่อสู้ที่เข้มข้นนี้ขบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์ก็ได้ออกมาเฉิดฉายในเรื่องนี้เป็นครั้งแรกอีกด้วยพวกเขาได้จัดการปราบเหล่าเกโดชูและชิทริไปได้สำเร็จซึ่งสร้างความตกใจให้กับไดโกโยที่บังเอิญหลงทางมาเห็นอย่างมากแล้วเจอกันอีกในอนาคตในย้อนรอยขบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์ และสุดท้ายเหล่าเรนเจอร์ก็ปิดฉากด้วยร่างใหม่ชินเคนเจอร์โหมดซูเปอร์ที่โกเซเจอร์ได้ใช้พลังเทนโซเพื่อเปลี่ยนร่างให้พวกเขาและโกเซเจอร์รวมพลังของทุกคนปิดฉากศัตรูที่ร้ายกาจอย่างมาดาโคตมะไปได้สำเร็จแต่ทว่าเบดรันกลับพยายามใช้พลังเฮือกสุดท้ายส่งแม่น้ำซันสึตรงไปยังโลกเทพสวรรค์เหล่าโกเซเจอร์จึงต้องใช้พลังเทนโซร่วมกับอักษรผนึกของเหล่าชินเคนเจอร์จึงทำให้สามารถทำลายแผนการอันร้ายกาจของเบดรันไปได้สำเร็จและปิดฉากศัตรูด้วยการรวมพลังโมจิคาระเฮดเดอร์สไตร์ทำให้สามารถรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้มาได้สำเร็จ หลังจากนั้นเหล่าชินเคนเจอร์และฮิโคมะก็กล่าวคำอำลาครั้งสุดท้ายกับโกเซเจอร์และดาตัสพร้อมส่งต่อความหวังในการปกป้องโลกใบนี้ให้กับเหล่าเทพสวรรค์ต่อไปและนี่ก็คือบทสรุปของย้อนรอยขบวนการเทพสวรรค์โกเซเจอร์ปะทะขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์ มาถึง part ข้อมูลของภาพยนตร์กันบ้างหลังจากที่ได้ชมเนื้อเรื่องอันเข้มข้นกันไปแล้วตอนนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังและเกร็ดน่ารู้ของภาพยนตร์เรื่องนี้กันภาพยนตร์เทนโซเซนไตโกเซเจอร์ vs ชินเคนเจอร์ Epic on กินมาคูเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในเครือโตเอะเมื่อวันที่ 22 มกราคม ปีค.ศ. 2011 ความพิเศษของภาคนี้ก็คือเหตุการณ์จะเกิดขึ้นระหว่าง epic ที่ 32 กับ epic ที่ 33 ของซีรีส์โกเซเจอร์สาเหตุก็คือในภาพยนตร์เรื่องนี้จะยังไม่พบการปรากฏตัวของเหล่ายูมะจูและแมริติสซึ่งได้รับการยืนยันภายหลังในตอนที่ 40 ของซีรีส์ขบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์ว่าเหตุการณ์ในหนังเกิดขึ้นก่อนที่แมริติสจะปรากฏตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ถือเป็นซูเปอร์เซนไตเฟสติวัลครั้งที่ 3 ที่สานต่อมาจากเอนจินเซนไตโกเอนเจอร์ vs เกคิเรนเจอร์และนี่คือจุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำให้ภาพยนตร์ซูเปอร์เซนไตเฟสติวัลในเวลาต่อมามีการแนะนำตัวละครจากซีรีส์เก่าๆนอกเหนือจากเรื่องหลักมาปรากฏตัวที่น่าสนใจก็คือตอนนั้นไม่มีการจำหน่ายตั๋วล่วงหน้าและค่าเข้าชมถูกกำหนดเป็นราคาพิเศ และผู้เข้าชมยังได้รับของขวัญเป็นการ์ดอีกด้วยเรื่องของภาคนี้มีความเชื่อมโยงกับภาพยนตร์ภาคก่อนหน้าอย่างซามูไรเซนไตชินเคนเจอร์ vs โกออนเจอร์กินมาคุแบงเพราะเราได้เห็นขบวนการต่อไปอย่างขบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์มาโผล่ในเรื่องนี้เป็นครั้งแรกในทางทฤษฎีแล้วโกไคเจอร์ยังไม่ควรจะอยู่บนโลกในเวลานั้นการปรากฏตัวของพวกเขาในภาพยนตร์เรื่องนี้จึงเป็นการนำเสนอที่ยอมรับว่านี่คือภาพยนตร์อย่างไรก็ตามภายหลังมีการปรับแก้เรื่องให้สมเหตุสมผลในซีรีส์โกไคเจอร์ในตอนที่ 40 ซึ่งเป็นตอนเบื้องหลังของภาพยนตร์เรื่องนี้โดยมีการอธิบายถึงปริศนาการปรากฏตัวของโกไคเจอร์โดยเชื่อมโยงกับการเดินทางข้ามเวลามีการนำภาพจากภาพยนตร์บางส่วนมาใช้ซ้ำแต่มีการบันทึกเสียงใหม่สำหรับการแนะนำตัวของโกไคเจอร์ทั้ง 5 คนและบทพูดบางส่วนรวมถึงเสียงของชิทริอีกด้วยผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือคุณทาเคโมโตะโนโบรุได้กล่าวถึงเหตุการณ์ในภาพยนตร์ว่าเกิดขึ้นระหว่างการล่มสลายของยูมะจูและการปรากฏตัวของแมริติสด้วยเหตุนี้ไซบอร์กเบดรันในฐานะร่างแยกจึงไม่ปรากฏตัวและศัตรูของโกเซเจอร์ที่สามารถออกมาได้ในเวลานั้นจึงมีเพียงเบดรันเท่านั้นในขณะเดียวกันสำหรับศัตรูของชินเคนเจอร์มีเพียงชิทาริเท่านั้นที่ยังคงมีชีวิตอยู่การปรากฏตัวของเบดรันที่มีพลังใกล้เคียงกับโดโกคุทำให้ชิทาริสามารถขึ้นมาจากแม่น้ำสสึได้และจากข้อมูลในโกไคเจอร์ตอนที่ 40 ได้ระบุวันที่โกไคเจอร์เดินทางข้ามเวลามาซึ่งก็คือวันตัดสินสุดท้ายของภาพยนตร์เรื่องนี้คือวันที่ 2 ตุลาคมปีคศ 2010 และยังมีการบรรยายถึงสภาพของแมริติสก่อนที่จะต่อสู้กับโกเซเจอร์อีกด้วยสำหรับบทภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกเขียนโดยคุณชิโมยามะเคนโตะซึ่งเป็นผู้เข้าร่วมเขียนบทในซีรีส์โทรทัศน์โกเซเจอร์เป็นครั้งแรกคุณชิโมยามะเล่าว่าตอนที่ได้รับการเสนองานเขาได้บอกไปว่าเขาไม่ค่อยรู้จักชินเคนเจอร์มากนักแต่โปรดิวเซอร์อย่างคุณฮิคสะจุนได้โน้มน้าวเขาว่าถ้าคุณโคบายาชิยาสุโกะไม่เขียนใครเขียนก็เหมือนกันไม่เป็นไรหรอก ฉากเด่นและตัวละคร original มีฉากที่น่าสนใจอยู่หลายจุดอย่างเช่นฉากที่ชินเคนเจอร์มารวมตัวกันนั้นเป็นฉากที่ย้อนรอยมาจากฉากเปิดตัวในซีรีส์โทรทัศน์ในบทแรกเริ่มนั้นไดโกโยและดาตัสไฮเปอร์ไม่มีกำหนดที่จะปรากฏตัวแต่ตามคำแนะนำของผู้กำกับทาเคโมโตะพวกเขาจึงได้ปรากฏตัวแม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆก็ตามส่วนตัวละคร original ของภาคนี้ก็คือเกโดชินเคนเรสตอนแรกไม่มีตัวเลือกที่จะสร้างชุดใหม่จึงมีแนวคิดที่จะเพิ่มเปลวไฟอีกอันให้กับหน้ากากของชินเคนเรสแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจให้เป็นเสื้อคลุมสีดำแทนและตามคำแนะนำของผู้กำกับทาเคโมโตะคอและถุงมือก็ได้กลายเป็นสีดำไปด้วยฉากเขียนพู่กันท่ามกลางเปลวเพลิงนั้นแม้จะไม่มีคุณมัตสึสกะโทรินักแสดงผู้รับบททาเครุอยู่ในที่ถ่ายทำก็ได้มีการใช้เทคนิคคอมพิวเตอร์กราฟิกให้เหมือนว่าเขาอยู่ในฉากนั้นเพื่อให้เห็นตอนแปลงร่างและอีกหนึ่งตัวละครสำคัญก็คือเบดรันเจ้าแห่งจิมัตสุริร่างใหม่ของเบดรันศัตรูคู่อาฆาตของโกเซเจอร์ในบทดั้งเดิมตัวตนที่แท้จริงของเขาจะถูกเปิดเผยตั้งแต่ต้นแต่มีการเปลี่ยนแปลงให้เรื่องดำเนินไปในลักษณะที่ว่าโดโกคุฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งในบทภาพยนตร์ไม่มีฉากที่เบดรันสามร่างปรากฏตัวแต่เนื่องจากศัตรูของโกเซเจอร์มีเพียงเบดรันและเหล่าทหารบีบิเท่านั้นจึงได้มีการเพิ่มฉากที่เบดรันแห่งดาวหางและเบดรันเจ้าแห่งชูปาคราบาปรากฏตัวในฐานะร่างแยกเพื่อเป็นศัตรูของทาเครุและอาราตะนั่นเอง ผลตอบรับของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เข้าฉาย 255 โรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ ใน 2 วันแรกของการฉาย ในวันที่ 22 ถึงวันที่ 23 มกราคม ปีคศ 2011 ทำรายได้ไปถึง 114 ล้าน 1,500 เยน และมีผู้เข้าชมถึง 114,110 คน ทำให้เปิดตัวในอันดับที่ 3 ของตารางจัดอันดับจำนวนผู้ชมภาพยนตร์ ซึ่งถือว่าได้รับคำวิจารณ์ที่ดีอย่างมาก ในโลกของซูเปอร์เซนไตการที่ขบวนการหนึ่งจะส่งต่อภารกิจให้กับขบวนการต่อไป ไม่ได้มีแค่การเปลี่ยนตอนในซีรีส์แต่บางครั้งมันคือการยืนเคียงข้างกัน สู้ด้วยกัน เข้าใจกัน แล้วค่อยส่งต่อเจตจำนงนั้นไปให้ไกลกว่าเดิม ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การจับขบวนการ2ทีมมาเจอกันเฉยๆแต่มันคือบทส่งต่อที่อบอวลด้วยหัวใจของผู้กล้า เพราะแม้พวกเขาจะต่างกันสุดขั้วหนึ่งคือซามูไรผู้รักษาเกียรติ อีกหนึ่งคือเทพสวรรค์ผู้พิทักษ์โลกแต่สุดท้ายเมื่อหัวใจของวีรบุรุษอยู่ข้างเดียวกัน ทุกความต่างก็จะกลายเป็นพลังร่วมกันอย่างไม่หยุดยั้งได้ เราได้เห็นทาเครุยอมวางตัวตนในฐานะผู้นำเพื่อให้พรรคพวกปลอดภัย เราได้เห็นอาราตะผู้เปิดใจยอมเรียนรู้วิถีแห่งซามูไร แม้ตัวเองจะมาจากฟากฟ้า และเราก็เห็นการหลอมรวมกันของสองพลังที่ไม่เคยคิดว่าจะเข้ากันได้ เป็นพลังที่ไม่ใช่แค่โมจิคาระหรือโกเซพาวเวอร์แต่มันคือพลังแห่งการเชื่อใจกัน จุดเด่นของภาพยนตร์เรื่องนี้ มันไม่ได้พยายามจะเอาอีกขบวนการหนึ่งมาเด่นกว่าขบวนการหนึ่ง แต่ทำให้สองขบวนการได้แสดงจุดแข็งและเรียนรู้จากกัน ทุกองค์ประกอบถูกวางมาอย่างลงตัว และให้เกียรติทั้งสองทีมอย่างเท่าเทียม และแม้จะมีการปรากฏตัวเซอร์ไพรส์ของโกไคเจอร์ในช่วงท้าย แต่มันก็ไม่ได้กลบความสัมพันธ์ของชินเคนเจอร์กับโกเซเจอร์เลยกลับกันมันทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทาง แห่งการเฉลิมฉลองของซุปเปอร์เซนไตที่ต่อยอดไปถึงโทคุซัตสึในยุคหลังอีกด้วย หากมองลึกลงไปเรื่องนี้พูดถึงความหมายของการปกป้องโลกที่ไม่ใช่แค่พลัง ไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่คือการส่งต่อความหวังจากรุ่นสู่รุ่น และคือการเรียนรู้ที่จะเข้าใจกัน แม้จะมาจากคนละวิถีทาง เพราะไม่ว่าจะมาจากวิถีซามูไรหรือจะเป็นเทพสวรรค์จากเบื้องบนตราบใดที่หัวใจยังยืนหยัดเพื่อผู้คน พวกเขาก็คือซุปเปอร์เซนไตเหมือนกัน แม้เรื่องราวของพวกเขาจะจบลงแล้วในซีรีส์แต่เรื่องราวของพวกเขาก็ยังคงโลดแล่นอยู่ในความทรงจำของพวกเราเหล่าวัยรุ่น5สีมาอย่างยาวนาน ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ รู้สึกยังไงกับการรวมพลังของ2ทีมนี้ มีฉากไหนที่คุณประทับใจที่สุด หรือขบวนการไหนที่คุณอยากให้มีภาคต่อ คอมเมนต์บอกพวกเราด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้LANG Studioขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ